เพื่อนๆ
Three,
โหวตด่าน
หนูเอาอันนี้
two, one.
เลือกแล้วเลือกเลยนะ
อ๋อเลือกแล้วเลือกเลยโอเค นี่
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้มาพบกับเด็กตาโกเด็กตาโกอีกแล้วนะคะ
Wow.
ใช่แล้ววันนี้พวกเราเด็กตากลมจะมาทำอะไรกันครับพี่แป๊บ
มาเล่น Roblox กันค่ะ
ใช่แล้วพวกเราจะมาเล่น Roblox กันก่อนที่พวกเราจะไปเล่นแบบอะไรฝากเพื่อนๆกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะครับผมวันนี้พี่แป๊บจะพาไปเล่นแบบอะไรคะ
จริง
แบบอะไรเอ่ย แบบ Shockwave
Shockwave
Racing
Racing
นั่นเองนะครับพี่แป๊บอยากเล่นแบบ Shockwave Racing นะครับก็จะพาน้องไปลองเล่นว่าเป็นยังไงงั้นเข้าไปดูกันเลย ไหนเป็นอย่างไรบ้าง
หนูกดออกก่อน
ไอ้ปุ๊บปั๊บก็เข้าใจอินตามใช่ไหม
นี่ไง นี่กดเริ่มเกมเลยอันแรก
อ๋อเข้ามาเริ่มเกมเป็นมุมมอง
แล้วมันก็จะเป็นมุมมองแบบนี้ ถ้ามันเป็นสีดำทุกอันแบบนี้เรา
อ๋อเป็นยังไง
เนี่ย
กดเริ่มเกมเลยค่ะ
ถ้าเรากดครบสีดำ
ฮึบ
ถ้าเรากดสีดำสามอันมันเป็นแบบนี้ให้เราต้องหยุดพักก่อนเพราะมันจะกระโดดไม่ได้
Oh.
อ๋อโอเค
Wow.
จุดสีดำ
เนี่ยมันมีเงินให้เก็บด้วย
อ๋อจุดสีดำปึ๊บปึ๊บปึ๊บ จุดสีดำตรงหน้าจอ3จุดนะครับเพื่อนๆมันก็จะเป็นจุดที่เอาไว้บอกเวลาเรากระโดดนะครับมันก็จะกระโดดได้อยู่3ครั้ง
โอ๊ะ
อ๋อโอเคอ๋อโอ้ยโอ้โห ไปเร็วมาก เฮ้ย 4 3
Three,
2 1คืออะไร
เลย
two,
เอ่ย
one.
สตาร์ทใช่ไหมพ่ายแพ้เกมจบอันนี้เขาโหวตอ๋อจะมีโหวตด่านอยู่นะเพื่อนๆนะโหวตด่าน
หนูเอาอันนี้ เลือกแล้วเลือกเลยนะ
อ๋อเลือกแล้วเลือกเลยโอเค นี่ด่านอะไรอ่ะ ด่านทะเลทราย
เฮ้ยหนูอยากเอาอันนี้ โอ้
อุ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะพี่แป๊บอุ้ยพุ่งออกไปไกลเลยอ่ะ
ย
ออกไปนอกโลก
อะ
วิ่งอย่างรวดเร็วครับ ไหน โอ้พี่แป๊บสู้ๆพี่แป๊บ ปุ๊บปั๊บล่ะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บสู้ๆโอ้โหโอ้โหกระโดดโอ้โห โอ้โหโอ้ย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 
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย พักก่อนพักก่อน
ตกน้ำเลยพี่แป๊บ
อุ๊ย
นี่ไงพี่แป๊บกระโดดเพลินตกน้ำเลยครับ
อุ๊ยอุ๊ย ปุ๊บปั๊บต้องดูด้วยนะตรงนี้
อุ้ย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 หยุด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 ก่อนเบรกก่อน
เฮ้
ถ้าเรารู้ว่าเราจะตกเราก็หยุดก่อน
เฮ้ยทำไมน้องตัวสี่เหลี่ยม
เฮ้ยฮึบพับปึ๊บพับพิบฮึบ
เพราะเกมนี้ตัวก็จะเป็นสี่เหลี่ยมนะ
โอ้โหพี่แป๊บโดดไปแบบเซียนครับ
อุ๊ย
อุ้ยอุ้ย
อุ๊ย
เอ้ยกระโดดเพลินไปหน่อยตก เหมือนจะง่ายแต่ไม่ง่ายนะก็ยากเหมือนกันนะลูกนะ
อุ๊ย
อุ๊ย
อุ๊ยกระโดดกระโดดกระโดดขึ้นหลังคาบ้านแม่เลยเอ้ย
โอ้ ย อุ้ย
เอ้ย
อุ้ย เรียบร้อย
ตกน้ำ
เราก็ต้องหยุดพักบ้างสิลูกแบบให้มันขึ้น3ชิ้นไงมันจะได้แบบ ถ้าเราโดดเพลิน
พ่อดูอะไรนี่
พลังหมด อะไรครับโอ้ โดดเพลิน
ด่านนี้ไม่ใช่กระโดดอย่างเดียวนะ
ผ่านประตูไปครับเอ้ยเลเซอร์โอ้ยพี่แป๊บ
โอ๊ยโดนอะไรอะโดนตรงไหนอะยังไม่โดนเลย
โดนเลเซอร์สีแดงๆเมื่อกี้ไง
เมื่อกี้หนูยังไม่ได้โดนเลยอุ๊ยอุ๊ย
พอเห็นอยู่ว่าโดน
แต่หนูไม่โดน
ฮึ
หนูเห็นน้องด้วย
โดนไปอย่างรวดเร็วเลยครับรอบนี้
เฮ้
นี่ไง
ทำไมอยู่มาอยู่ตรงนี้
เราพักก่อนเราต้องพักให้มันเนี่ยหยุดก่อนหยุดหยุด หยุดนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
เกือบตกนะครับโอ้โหโอ้โห ยังไงเก็บเหรียญได้ไหมมีเก็บเหรียญด้วยนะครับเพื่อนๆพี่แป๊บมาถึงด่านไหนแล้วเนี่ย เก็บเหรียญเก็บเหรียญ ไปครับ ก็สนุกดีนะครับด่านนี้
อุ๊ยอุ๊ย
เด็กๆก็สนุกดีนะเพลิดเพลินดีกระโดดอุ้ยอุ้ย
อุ๊ยอุ๊ย
เราต้องบังคับในการกระโดด3ครั้งนะครับ กระโดดเกินกว่านั้นแล้วก็ตกน้ำตาย แป๊บใกล้ถึงเส้นชัยแล้ว
อยู่นู่นเลย
อยู่ตรงนู้นไงนิดเดียวเอง โอ้ยปุ๊บปั๊บก็มาแล้วปุ๊บปั๊บมาใกล้ถึงแล้ว ปึ๊บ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 
เก็บเหรียญ
เฮ้ยเลเซอร์เลเซอร์พี่แป๊บ
เดี๋ยวก่อน
เลเซอร์เลเซอร์
ตกเลย
ปึ๊บ โอ้โหพี่แป๊บ แป๊บอีกนิดเดียว ฮึบ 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 นิดเดียวนิดเดียว เลเซอร์อันสุดท้าย โดนไปแล้วเร็วไปแล้วสีเขียวแสงสีเขียวแสงสีเขียวเย้ พี่แป๊บเข้าเส้นชัยได้แล้
อ้าว ต้องเล่นใหม่อุ๊ย
ว Shockwave Racing อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองนะฮะ เพื่อนๆถ้าอยากเล่นด่านนี้ก็สามารถเข้าไปดู
9 8 7 6 5 4 3
4 3 3 หมดเวลา
2,
เข้าไปดูได้
1.
เย้ชนะน้องพ่ายแพ้หนูชนะ
นะครับ ใน Roblox ใช่ ก็เกมนี้ก็ถ้าเพื่อนๆอยากเล่นก็เป็นเกม Shockwave Racing ใน Roblox เข้าไปหาดูได้นะครับ
หนูชนะกับเพื่อน
สำหรับวันนี้ก็เด็กๆก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมถ้าเพื่อนๆอยากให้พี่แป๊บนึงกับน้องปุ๊บปั๊บเล่นแบบไหนก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันดูนะครับผม สำหรับวันนี้พวกเราต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะบ๊ายบา
บ๊ายบา
ยอย่าลืมกด
ย
Subscribe กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะ
กระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
กุ๊กกิ้งโอเค
ป้าหนูกำลังโหนอะไร
โหนอะไรคะลูกไหนดูซิ